นี่คือ map 99 แต่ตอนนี้เป็นทะเลทราย พวกเราจะต้องเอาชีวิตรอดในแดนทะเลทราย 100 วันให้ได้ ทั้งจระเข้เสือตาแดง และปีศาจแห่งแดนนี้นั้นบอกเลยว่าตัวสูงยาวเหมือนเปรตมากเฮ้ยน่ากลัว รอบนี้พวกเราไม่ต้องช่วยเด็ก แต่ต้องล่าฆ่าหัวพวกโจรร้ายทั้ง 4 คนด้วยกัน ในถ้ำยังมีปีศาจหมูคอยเฝ้ากล่องสมบัติอยู่ด้วย วันนี้พวกเราจะเอาชีวิตรอดในแดนทะเลทรายแห่งนี้ได้หรือไม่ กดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ และนี่ก็คือเอาชีวิตรอดให้ได้ 100 วันในแดนทะเลทราย น่ากลัวจังวะนบ
โอ้ my god ที่นี่ที่ไหนเนี่ยพี่แจ๊ด
คือบอกเลยนะว่าอันนี้เป็น map ที่ไม่ใช่ map 99 นะ แต่ว่ามันสามารถเล่นได้ 100 วันหรือ 99 วันเหมือนกันด้วยนะคะทุกคน แล้วก็รูปร่างลักษณะ map เนี่ยก็คล้ายแอบคล้ายดูขวานเท่อะคล้ายแกล้งๆแล้วกันดูขวาน
เฮ้ย
ขั้นแรกนะเราก็ต้องตัดไม้เหมือนเดิมแหละนี่ว่านะทุกคน คือบอกเลยนะว่าไม่รู้ว่าปีศาจของ map นี้จะน่ากลัวเท่า 99 หรือเปล่า ใครเคยเล่นแบบนี้บ้างลองเม้นบอกกันได้นะ คือ texture ของแต่ละอย่างเนี่ยมันดูใหญ่เนาะนบมันดูแน่นน่ะกิ่งไม้ดูเบ้อเร่อเลยดูแล้วก็ตอไม้ก็ใหญ่
มีกระต่ายอุ้ยกระต่ายคุณคุณนั้น
มึง ไหนไหน ไหนไหน
กระต่ายคุณ
กระต่ายคุณนะคุณมากคุณมากเลย
อุ้ยหมาป่าก็คุณคุณ
โอ้ย มีเสียงฟันด้วยนะดังปักปักปักเลยอ่ะ อุ้ยกระต่ายกระเด็น
<laughs> นึกว่านี่
โอ้ย มันตัวป้อมๆอ่ะมันขาสั้นอ่ะ ดูดิ
นั่น
ขาสั้นอ่ะน้องขาสั้น โอ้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 ฉันชอบเสียงมากมันชะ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 กระดูกเหรออันนี้คือกระดูกไดโนเสาร์เหรอนี่
อุ้ย อุ้ย
โอ้โหประตูห้องเก็บของเบ้อเร่อเลยเฮ้ยมีเท้าม้าด้วยมาทำได้ออกเป็นเหล็กได้เกือกม้าอันนี้คือทุกอย่างมันใหญ่ขึ้นเหรอเราโดนย่อส่วนปะ
เออ
<laughs> ไปดูสึกตัวเล็กๆอ๋อ
เออ
ที่ปั่นเหล็กเป็นไอ้นี่ด้วยเป็นแบบมีม้าด้วยเท่ว่ะ โอ้ชอบจังเลยใหญ่ดีไอประตูของเก็บของเนี่ยใหญ่ใหญ่เปิดมาเบ้อเร่ออุ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
วาย
อุ้ย
บางสิ่งบางอย่างเฝ้ามองคุณอยู่ในความมืดเหมือนจะเป็นหมูเหรอเหมือนไอเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย
เหมือนไอดาบพิฆาตอสูรชื่ออะไรนะ
อิโนสุเกะ
เหมือนอิโนสุเกะเลยเมื่อกี้
ชุดเกาะหนัง
อุ้ยเกาะเท่ใส่ดินี่เป็นไงอันนี้คืออ๋อ tomato soup มันคือซุปมะเขือเทศ
อันนี้อันแรกอันนี้อย่างแรกนี่
อุ้ยของเหรออุ้ยกล่องเท่กล่องเท่
ใช่
texture สวย
มันมีว้าวกว่านี้มันมีว้าวกว่านี้
อ่ะยังไงอุ้ยเปิดอุ้ยมีด
อุ้ย ดาบ
นี่มีดอะ
เปิดเปิดก่อน
ขอลองก่อนขอลองกับหมาก่อนขอเสียบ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 
อุ้ย เดี๋ยวเอามีดเลย เอออู้ อู้ นี่ เห็นยังเห็นยัง
ไหนไหนไหน อุ้ยกล่องอะไรกล่องอะไรกล่องอะไรหาดา
เนี่ย
อะเพชร
อุ้ย
ได้เพชรอุ้ยกระเป๋า15อันนี้คืออะไรอะกระสุนปืนลูกโม่อันนี้อันลูกโม่นี่ไงแจ๊ดเป็นคาร์บอย
ก็ ศูนย์ อุ้ยนี่ไงลูกโม่ เออปักถือปืนแรกเอออู้กล่อง 40
นี่อู้ อู้
อู
มีควันด้วยอันนี้คืออะไรอ่ะฉันจะกินได้เอาเห็ดและเห็ดมีหลายสีด้วยอ่ะมีสีเขียวสีโอสีแดง
อ่ะพี่แจ๊ดลองพี่แจ๊ดลอง
นบลองหน่อยเร็วมาคนละชิ้นมานบเอาสีอะไร
อ่ะผมลองสีแดงลองสีแดงเอ้ย
พิษโอ้ สีน้ำเงินดูมีพิษจังวะอ่ะลอง
อ่ะหนึ่ง
สองสาม อ้าวกินได้เฮ้ยอันนี้ไม่น่าได้แน่เลยมันขึ้นรูปอย่างเงี้ยเห็นปะลองมาจิ้มดิ
อ๋อ อ๋อเออ
ขอลองแล้ว โอ้มีค่าพิษขึ้นมั้งเนี่ยโอ้อะไรไม่รู้ว่า
อ๋อ
มันมีขึ้นไม่รู้ว่าโอ้ปวดตัวท้องเห็ด
เออ
หุยนบเครื่องบินปะน่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้คนป่าเอามืดแล้วไงเจอแล้วช่วยเด็กตรงนั้นเว้ยนบระวังมีคนป่าเฝ้าอยู่เว้ยอุ้ยขวาน
เหมือนกันเน็ต
ไหน อุ้ยมีท่านบูชายันด้วยอ่ะ
อุ้ยมันถือหอกเนี่ย
โอ้ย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 ตกใจโอ้ยผีเรามันมาได้ไงวะโอ้ยโอ้ย
อุ้ย เดี๋ยวจะก่อน
เออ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 ช่วยแทงมันหน่อยดิแทงมันหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้โอ้โอ้
อุ้ยโอ้โหตีติดพิษด้วย
โอ้
แครี่แครี่
เออแครี่หรอแครี่หรออุ้ยมันยิงฉันมันยิงฉัน
เฮ้ยอันนี้ใครอ่ะ
อันนี้คนเหรอศพ
ศพ
เขาเอ้าบูชายันจริงด้วยอู้
ผู้ชายอุ้ยโอ้
อ๋อไอ้นี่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 เพื่อจะเปิดล็อกแน่เลย
โห
นี่แน่กี่อันอะอุ้ยหลายอันแน่เลยอะโอ้โห นบเยอะมาก อุ้ยเหมือนเจออะไรเดี๋ยวเจอเบ็ดตกปลาแน่เลยคุณเฮ้ยมีคนอยู่ข้างในด้วยหยิบกระทะขึ้นมาอะไรวะกระทะนี่กระทะนี่ไงเขาหยิบกระทะขึ้นมา
ไฟอุ้ย
อุ้ยดาบโคตรเท่เลยอะ
เออ
เนี่ย
เราต้องหาอะไรเนี่ย
เรากด อ๋อกดใส่ได้เลยเหรอเนี่ยใส่ก่อน
อ๋อร่อนแร่เจต้องร่อนแร่
หรอร่อนไงร่อนแรกอ๋อ
อันนี้มันคือร่อนอันนี้มันคือที่ร่อนแร่เจ๊
ร่อนตรงไหนร่อนยังไงอ่ะ
ผมว่าน่าจะต้องไปร่อนที่น้ำเว้ย
เออหานะนี่น้ำนี่น้ำนี่ไงน้ำอ๋อนี่ไงรวบรวมใส่พวกนี้แล้วก็ล้างกลิ่นอ่ะอ๋อนี่ไงอุ้ยชอบอุ้ยสนุกอ่ะ
ทำยังไงนะ
นี่ไงก็เอาไปหยิบไปกดคลิกข้างนอกก่อนพี่ได้เพชรแล้วได้ดูบี้มาแล้ว ต้องใช้สีแดง2อันอ๋อเนี่ยวางอย่างนี้ได้โอเค อุ้ยกินก็หาไม่ยากดิหรือเปล่าวะรอแร่ก่อนรอแร่
ไม่ต้องไปไหนกันละ
เออ
<laughs>
ร่อนทั้งวันนะบอกเลย
โอ้ my
นี่ครบแล้วนี่ถุงร้อน
god โอ้ my god
ถุงอัญมณีเขาบอกงี้อ่ะโอเคใส่เลยเออนี่ไงนี่
เออนี่
ขวดอัญมณีอยากได้หอกว่ะไปเอาค่ายก่อนค่ายจะดับค่ายจะดับ
อุ้ย เออ
มันวายมันวาย
อุ้ยเฮ้ยไป
อะไร
ไปไปพี่แจ๊
โอ้โหน่ากลัวมากน่ากลัวมากมันเดินดิ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย อ๋อไม่ใช่หมูป่ามันเป็นเหมือนแบบอะไรอะ
เออ
<laughs> มันเป็ดเลยอะ
ไม่น่ากลัว
มันเป็ดเนี่ยนบตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าให้เราไปล่าฆ่าหัวเว้ยไม่ได้ไปช่วยมีโจรแจ็คมีดาบมายามีนักยิงแซมด้วย
อุ้ยฟ้ามี
เออได้ชุด
นี่ไง
อุ้ยชุดอัญมณีอีโคตรเท่ เย
My god
้ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้โห้
โอ เรียงอะไรกันตรงนั้นวะน่ะเออมานี่มานี่เออมาดิอย่าเผานะอย่าเผานะเอาไปบูชา
พี่แจ๊สยิง
เอ้ยทองตกว่ะทองทำได้วันเนี้ยปั่นได้ไหม โอ้ยทองปั่นได้อ๋อมันต้องใช้ทองในการคราฟด้วยเหรอ
อุ้ยปั่นนะ มีบางอย่างต้องใช้ทองแน่เลยเออ
นี่ไงมีเต็นท์ใช้ไม้ใช้ทองบางสิ่งบางอย่างกำลังตกมาจากฟ้าดาวตกเหรอ
อุ้ย
คุณนะ
โอ้ได้ไงได้ไงได้ไง
โอ้ยโอ้ยค้อนเหรอเมื่อกี้มันค้อนยักษ์ตกลงมาโอ้นี่ไง ค้อนยักษ์จริงด้วยลองดูนี่พี่คือผู้ที่ถูกเลือกข้าคือทอเทพเจ้าใส่กว้า
เออ
ใส่กว้านี่
เนี่ยจากการหมีตอนนั้นเร็ว
ไหนเอาไปเลยเหรอเอาหมาก่อนไม่เอาหมีเอาหมาก่อนทุบไปเลยทุบไปเลยก็ไม่เห็นแรงเลยนี่นะอุ้ยแต่หมาคอหักเลยอะก็แรงอยู่อะไรอุ้ย
เนี่ย เฮ้ยพี่แจ๊ส อุ้ยนี่โจจัดการมันจัดการ
เอาไง
จัดการมันเลย
ล่อมันก่อนยิงมันยิงมันปืน นี่ไหนอุ้ยหมดแล้วนบจัดการมัน
เออ
เออเก็บไว้เก็บศพเก็บศพเก็บศพ
เออ
โอ้ยเต็มเลยโอ้ยทุบก่อน
นี่
เก็บศพก่อนอุ้ยเยอะนะเนี่ยเอาดีๆศพเยอะ
จริง
ร้านคาวบอยเหรอเก็บให้หมด
อุ้ยข้างบนด้วยอุ้ยข้างบนบอสเหรอ
อ้วนมันลุกขึ้นมามันแอบนอน
เออ
แอบนอนเหรอ
โอ้โหเออ
โอ้โห โอ้โหโหนบรอก่อนรอก่อนอุ้ยนี่มันโหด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 มาก
พี่แจ๊ส ข้างบนเลือด 800 เลือด800
โอ้ว้าว
ข้างบนเลือด 800เออ
โดนหนีบ้าอ๋อเมื่อกี้มันคือข้าหัวนะเห็นว่ามันขึ้นไปอากาศจับ
ฮะ อ๋อ
พี่ดูแลงั้นถ้าเราสู้ด้วยมือไม่ได้เราก็ใช้นี่ไงใช้ปืนอะนบพี่จะล่อมันติดกับดักนะ
ไหนวะ
อุ้ยยิงหัวหมวก
อุ้ย หมวกหลุด
กระเด็นเลยอะ โอ้
เออเออเพื่อนเพื่อน
ยปืนได้นะแต่ว่ากระสุนไม่มีว่ะ
เออเออ
ชนะแน่นอนมา10 นัด เน้นหัวอ๋อดาบมายาเนี่ยคนเนี้ยดาบมายาเหรอ ดาบมายาดาบมายาเหรอ
เออ เออ
ไปส่งทางการยังไงวะเนี่ยบอก bring back to camp อ๋อโอเคโอเคกลับอุ้ยทานเต็มเลยนบ
โอ้ทันผมเองแหละทีนี้
เอาล่ะ
ใช่อุ้ยอุ้ยฟองรองไม่หยุด
อุ้ย
อุ้ยขวาน
ขวานดีเขาบอกว่าให้เอามันกลับไปที่แคมป์วาง อ๋อนี่ไงเรียบร้อยมันขึ้นปะนี่ไงขึ้นแล้วอ๋อนี่ไงเอาโดนมัด
นี่ไงนี่ไง ถูกมัดไงเออ
โดนมัดโอ้โห โคตรเท่ โคตรเท่โดนมัดไว้เลยเหรอเนี่ยโอ้ โอ้ตัดแล้วแต่โอ้ยอุ้ยอุ้ย อู้
เออ
อู้อู้อู้โอ้โอ้ น่ากลัวมากยืนโผล่มายืนดู
อ๋อนี่ไงพ่อค้ามา
ไม่บอกใคร
เออ
คนป่า เท้ากบเท้ากบคืออะไรวะเท้ากระต่ายเหรอ
เออ
วันนี้ได้ละแรกหน่อยครับมี map note คืออะไรอ่ะแผนที่สมบัติหรอแล้วก็มีโคมไฟโบราณกระสอบใหญ่อะไรเนี่ยนบเอาเป็นแผนที่แล้วกันนบไปพี่เอาโคมไฟนะเอามาป่าแรกสิได้อะไรดาบอุ้ยมีแบบมีคู่มือการขี่ม้าด้วยเหรอน่าจะขี่ม้าแน่เลย
อ๋อ อุ้ย
นี่ไงคู่มือการขี่ม้าโอเคไหนเราโน้ตมาดูสิ ดูสินี่คืออะไรแดงๆตรงนี้ คือโน้ตไว้เหรอ โน้ตตัวเอง
น่าจะ
อ๋อมันจะขึ้นในแผนที่ไงเหมือนเอาไว้แบบ mark ปะ
อ๋อว่าอยู่ที่ไหน เต็นท์น่าจะทำให้วันผ่านไปเร็วขึ้นป้า
เนี่ยครับเลยแน่นอนครับเลยนี่อุ้ยโคมไฟอย่างเงี้ยเหรอเนี่ยเพิ่งเห็นโคตรเท่
เออ
ลองส่องดิว่าไอหมูจะกลัวไหมไฟฉายส่องสันดานโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันกลัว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 จริงมันกลัวจริงเนาะมันกลัวจริงอุ้ยเมื่อกี้ไม่อยากคิดภาพตอนมันหิวเลยว่ะมันจะหิวไหมอ่ะมันน่ากลัวแน่เลยอ่ะโอ้ยโดนฟัน
เออ นี่
นู่นไงนู่นไงนู่นไงอุ้ยข้างในมีอะไรกันแน่นะบึ้ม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 
อุ้ยหมูป่าหมูป่า
เฮ้ย มีหมูป่าด้วยอุ้ยอะไรอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ถ้ำเปิดแล้วแต่
เอ๊ะ
ดูหมูป่าก่อนเมื่อกี้เอาไปไหนหมูป่าน่ารักอ่ะ
เออ
โอ้
วาย
โอ้ไม่น่ารักไม่น่ารักทุบนะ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 หมูอย่ามั่นนะถ้าหมูป่าแน่เลยว่ะ
อืม เออ
อุ้ย
เข้าไปแล้ว
โอ้จริงด้วยค่ะมีราชาหมูป่านอนอยู่ดูดิ
เออเสียงคนอ่ะ
ราชาหมูอ่ะกลดังมากเจ๊
เดี๋ยว
มา
ปีศาจหมู
ปีศาจหมูของจริง ปีศาจหมู โอ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
ใครทำดังเอานะคิดว่าโอ้เอาแล้วไงนบนบเอาไงอ่ะ
นะ
นบนบ
จากมัน
นบ
เดี๋ยว
นบนบนบ
ตีให้ตีให้ตีให้รู้เลือดก่อนว่าเลือดมันเท่าไหร่
โอเคนบล่อไปล่อไปล่อไป
เลือดมันเท่าไหร่
โอ้โห โอ้โหนบนบช่วยด้วย มุมนี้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 ว้าย
อ๋ออ๋อเราตีได้เราตีได้มันจะน่าจะตีเป็นเว็บ
โอเค โอเคโอเค กระสุนหมดอะนบ
เออมันตีเป็นเว็บพี่แจ๊คเข้ามาตีได้เข้ามาตีได้
โอเคโอเค โอ้ ว้าว โอ้โอ้หมูปีศาจหมูปีศาจหมู ปีศาจหมูเหรอ
ตีท่าใหญ่ท่าใหญ่
โอ้ ว้ายโดนอุ้ย
ไม่โดน
ว้าย นบตี
ว้าย พี่
นบหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
เลือดเลือด
แบนเน็ตพันแบนเน็ตพันอู้เจ็บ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 มาดิมาดิ
อยู่ในอุ้ยเริ่มค่อยๆเลือดดีใจไว้อยู่เลือดดีใจไว้อยู่
โอ้โอ้ โอเคโอเคโอเคโอ้ตกใส่หัวตัวเองเหรอว้ายโอ้
หมูป่าหมูป่ามาหมูป่าเกิด
เสกลูกมาเหรอมันคลอดลูกได้มันตัวเมียโว้แรงเกิน
พี่แจ๊ค
โอเคนบคิวไปนบคิวไป
รักษารักษารักษา
นบคิวไปมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันจะขิดแล้วมันจะขิดแล้วโอ้ยเจ็บ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวพี่แจ๊คอีกนิดเดียว
โอ้ยตาแรงตาแรงนบถ้ามี bandage โยน bandage ไว้นะ
ได้
โยนหน่อยโยนหน่อยโยนหน่อย
โยนโยนไว้ละโยนละโยนละโยนละ
ใช้หน่อยใช้หน่อย โอเคโอเคปฐมพยาบาล มานบส่องไฟได้ปะส่องไฟมันได้ปะ มันกลัวไฟวะกลัวไฟวะ
ระวัง ต้องมา
ไม่กลัวไม่กลัวตรง
ไม่กลัวไม่กลัว
นิดเดียวนิดเดียว
เออนิดเดียวนิดเดียวพี่แจ๊คนิดเดียว
โดดทุบโดดทุบโดดทุบ
เออ
ร้องไห้ไปดีว้า
อ๋อได้ไงนึง
โอ้มันจะเกิดมาอีก19 นาที อ๋อมันร้องไห้อยู่
อุ้ย ร้องไห้
มันร้องไห้อะหมูร้องไห้หน่อยดูดิ มันขอโทษเหรอ มันกลัวแล้ว
นี่จะเป็นเพชรปะ
โอ้ยเพชรเต็มเลยใช่ใช่อันนี้น่าจะกล่องดีทาด้าอุ้ยถุงเหรอถุงใหญ่เบ้อเร่อเลย
โอ้ อีก
โอ้30อ่ะโอเคทุกคน
อุ้ยก็หมูป่า
ได้ไหนอุ้ยเลิศนบใส่เลยใส่เลยเดี๋ยวพี่ใส่เองนี่แน่ ในเกาะหมูป่ากับลุงหมูป่าครับ
อ๋อมันคือแกะแกะกำลังอดในคืนนี้
เฮ้ยงั้นแปลว่าไอ้ปีศาจมันหิวแน่เลยอ่ะอุ้ยโรงพยาบาลคลินิกคลินิกคลินิก
วิจาล่ะ เฮ้ยแคทแบนเน็ตน่าจะช้ำๆเลยล่ะ
1 อัน
อ้าว
2 อัน2 อันอยู่3 อันได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อุ้ย
โอเค ลาก่อนพี่แจ๊ด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ไปด้วยพี่ไปด้วยไปด้วยดิชิบหายละ อยู่ไกลมากเลยอ่ะกำลังรีบวิ่งไป เสียงมาแล้วหัวใจเต้นด้วยอ่ะ โอ้ โหน่ากลัวมากน่ากลัวไฟฉายมา อ้าวไม่กลัวไฟไม่กลัวไฟเหรอจริงมั้ยเนี่ยนบไม่กลัวไฟไม่กลัวไฟ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดิอุ้ยวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก
นบรอเช้ารอเช้าค่อยมาอันตรายมากอุ้ยหมาอันนี้มันหมาหรือเสือวะเนี่ยเหมือนเสือเลยอะเหมือนหมาป่าอัลฟาที่แบบน่ากลัวกว่าหมาป่าอัลฟาเหมือนเสือ
เออมันคือเสือเว้ยพี่แจ๊ด
เสือ เสือนี่ว่า
เนี่ยดูเห็นปะเห็นปะนู่นน่ะนู่นน่ะสองตัวน่ะ
อะไรวะไหนวะ โอ้ยจระเข้ จระเข้ว่ะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้เร็ววิ่งเร็วมาก
อ้าวยิงไม่โดน
โอ้ มันไม่โดนกับดักเลยนี่ว่ะ
อุ้ยมีตาแดงมี
ทุบก่อนทุบก่อน
ตาแดงมีตาแดง
ทุบไหววะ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 ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
อุ้ยพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดเจ็บพี่แจ๊ดเจ็บ
โอ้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 รักษาละโอเค อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
ตกใจตกใจทุบก่อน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 ตกใจอันนี้นี่หลบแครี่แครี่หลบแครี่
อุ้ยพี่แจ๊ดมือปืนมามือปืนมา
โอ้มันมาแล้ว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 นี่ก่อนต้องหามุมยิงมันนบหามุมยิงมันปืนคู่นี่หว่านบข้างหลัง
เฮ้ยมัน ใช่
นบ
จุกได้ปะวะไปอยู่ไปอยู่
ยิงยิงยิงมันแล้วมันหายิงอ่ะยิงมัน
เออมันจุกได้อยู่มันจุกได้อยู่พี่แจ๊ดเออมันจุกได้อยู่มันจุกได้อยู่
อ๋ อมันปืนนี่หว่าเป็นปืนโอเคสบายเลยสบายเลยมาดิมาดิ
เออ
ทุบทุบทุบโอ้ไอ้ปืนคู่ไอ้ปืนคู่ไอ้ปืนคู่เหรอมานี่เลย
เออเออ
นี่แน่โดนจับแล้วเป็นไงปืนคู่อุ้ยอันนี้เป็นปืนแน่เลยมือปืนเว้ยอ๋อโจรแจ็คนี่ว่ามันคือโจรแจ็ค
อุ้ย เออ
เป็นไงล่ะโอเค
เอ๊ะ ฮะ
อะไร
สับปะรด
แตงโมเขาเรียกว่าแตงโมเอ้าสับปะรด
ไม่
สับปะรดอะไรอ่ะสับปะรดโอ้ย
ลุย ลุยทำไมเนี่ย
มันคือป่าชายเลนมีเห็ดพิษราศีด้วยมีสีแดงน้ำเงินเขียวโอ้น่ากลัวชุดเกราะเหล็ก
อันนี้เอามาให้ละ
โอเค อุ้ยจระเข้จระเข้ขึ้นมาจากไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ยน
พี่แจ๊
บจระเข้
พี่แจ๊ยิงมันยิงมัน
ทุบด้วยค้อนทุบด้วยค้อนทุบด้วยทอนเปิดกล่องแป๊บนึง
สู้มันได้เราสู้ได้เราสู้ได้
อะไรอ่ะ ความป้องกันน่าจะเป็นบูปินแน่เลยนบไปแล้วไปแล้วมืดมากเลยนบตรงเนี้ยป่าชายเลนอุ้ยนบระวัง
อะไรอ่ะ
คิวก่อนคิวก่อนคิวก่อน
เอามา
อุ้ยโดดที่สูงเจ็บแล้วนั่นหรือเปล่าวะหรือโดนหมีกัด อุ้ยมี อะไร
ไม่ใช่หมีละ
นบ เร็ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วลาก่อนเพื่อนอู้หมีมันเกิดในตัวมันอัดตัวเจ๊ โคมไฟส่องสันดานโอเค มา โอ้แล้วบุกบ้านเยอะมาก
อุ้ย
เนี่ยพี่ลองวางที่จับปลานะมันจะได้ปะวะอ๋อมีทำอาหารด้วยนี่ไงนี่ไงนี่ไงอุ้ยน่ากินอ่ะข้าวต้มหรอเหมือนข้าวต้มเลยอ่ะอ๋อเหมือนเลย
เออ
เหมือนกันเลยอุ้ยปลาติดแล้วปลาติดแล้วดีดฉ่ำเนี่ยกำลังเก็บโอ้เป็นเนื้อไง ตกปลาได้เนื้อตกอะไรเนี่ยโคตรจะเลิศเลย
อุ้ยมาคาเฟ่เลย
จริงเหรอเจอคาเฟ่เหรอ
ฟิลนั้นพี่แจ๊ดอุ้ย
ไหนเจอคาเฟ่ไหนไปกันไปเฮ้ยไม่ใช่สถานีนี่มันบอกว่าเนี่ยอำเภออะสอนอนี่อะไรอ่ะอันนี้ก็อะไรบูธปะ อ๋อรองเท้าในอำเภอ โอ้ยมีหนวดด้วยอ๋อใช่อ๋อหมวกใส่หมวกได้อ๋อนี่ไงเราถอดชุดจากศพได้
อ๋อ
นี่ดูนี่
ไหน
มันมีพวกลัทธิอยู่ไอพวกไม่รู้จักอาวุธ โอ้ ทุบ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 
อุ้ยเจ็บอยู่นะ
นางตีติดพิษนี่หว่านางตีติดพิษนางใช้พิษว่ะ
อุ้ยทำไมยังเหลืออีก
โอ้
อุ้ยพี่แจ๊ดจะขีด
เอ้ยวาย
ว้าย
หิวก่อนโอเคเอาเลยน้องเอาเลย นางมีเนื้อย่างให้เราด้วยนะเนี่ยอุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย นี่ไง หอก
หอกเทพนี่หว่าพี่มีของดีกว่าแล้ว
อุ้ยหอกกับธนู
อุ้ยอย่าใช้ธนูดีกว่า ธนูพิษด้วยว่ะ
ไฟชั่น กล่องเดียวกัน
Holy Arrow นี่แน่อุ้ยชักนานมาก
อุ้ยแรงแรงอยู่แรงอยู่
ติดพิษด้วยนะอุ้ยโคตรแรงอ่ะแล้วเสียงแจ๊ะเมื่อกี้แบบเชื่อเลยอ่ะ
เออ
อุ้ยนบเหมือนกันเลยนบเอาเลย
ไหน
เอาเลย
<laughs> แล้วอะไรอาจจะเป็นโจรแทน
ปิด ล องปิดปากสิเร็ว อ้าว
อุ้ยปิดหน้า
<laughs> อุ้ย
<laughs> วาย จ้างไงล่ะ
โอ้ยนบยังไงล่ะ ที่สูงไหม
<laughs> คนอยู่ที่สูงอยู่แล้วพี่แจ๊คลงไปว้าย
โอ้ตาแดงด้วยนบตาแดงด้วยนบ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 ว้าย
อุ้ยอะไรอะ อะไรอะอุ้ยอุ้ย
ถึงนบมันตีถึงนบมันตีถึง
เอื้อ อุ้ยพี่แจ๊คสูงมาก
ว้ายนบเต็มตัวชุบได้เลยนบเต็มตัวชุบได้เลยนบ
ลาก่อน เออ พี่แจ๊ค
โอ้ มันตีได้ไงวะ
โห
โอ้
กูอยู่บนคาน
โอ้ ว้า โอ้ยโอ้ยโอเคโอเคมันมาวางก่อน
มันบุกเหนียวนี้
อ๋อนี่มันมีตรงนี้มันมีทำผลไม้อยู่อุ้ยขับได้เลยอ๋อ speed อ๋อที่วิ่งเร็ว
ฝึกแล้ว อุ้ย อ๋ออ๋อมันบูทแพดเหรอ
boost pad ใช่ boost pad boost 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 เร็วมาก
ในอำเภอเนาะใช่ไป
boost boost โอ้ยนี่ไงในอำเภอ
ใช่ใช่
มันเหมือนดันเลยอ่ะ
ก็มันเป็นดันใช่มันเป็นดันพี่แจ๊ด
อ๋อเป็นดันเหรอ โอ้โหชุดเกราะว่ะ
เกาะทองว่ะเออ่
นี่แน หมีเฝ้าอะไรอยู่อ่ะอาจจะมีอะไรปะมันเยอะแปลกๆ
จริง นี่กล่องทอง เฮ้ยเอากล่องอยู่ในป่ากล่องอยู่ในป่า
โอ้ยมีกล่องแดงอ๋อคนหนึ่งอยู่ไหนเนาะไม่มีวิธีหาด้วยเข็มทิศก็ไม่มีโอ้โหขวานตลกมาก อ๋อมันกดแสดงตำแหน่งได้อ๋อมีลูกศรชี้อยู่เมื่อกี้โอเค
ไหนวะ อ๋อ
นี่ไงชี้ทางนี้นี่ไงต้องออกมาก่อนนี่ไงข้างบนข้างบนข้างบน
ปืนเหรอ
มันใช้ปืนเหรอเจอกันมันต้องเจอกันมัน Holy air โอ้ย Holy air นี่แน่ arrow arrow เอาเลยมันติดพิษติดพิษตีมันตีมัน นี่แน
เออ่เออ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 
เก็บไปให้หมดครับอุ้ยโซนหิมะเหรอวายมีโซนหิมะด้วยนิดเดียวมีโซน
มี แค่ม้าเออมีแค่ม้ายืนอยู่
ทำไงอ่ะเข้าไปใส่ได้เหรอ
โดดขึ้นเลยพี่แจ๊คโดดขึ้นเลย
โอ้ยโอ้ยกี่ม้าไปเร็วไปเร็ว
ไป
มันดูวิ่งช้ากว่าคนอีกวะมันมาวิ่งช้าจังวะนึกจะวิ่งไว มาช้ามากเจ๊เอาดีๆปะ
วิ่ง
อี
เออ
กุบกับกุบกับกุบกับ
วิ่ง
ยิงถอยหลังยิงถอยหลังยิงแบบถอยหลัง นี่แน่ และนี่ก็คือแมป 99 นะคะแต่ทุกอย่างจะเป็นทะเลทรายบอกเลยว่าแปลกใหม่มากนะคะเล่นครั้งแรกก็ค่อนข้างตื่นเต้นเลยนะถ้าน้องๆอยากเล่นนะคะเดี๋ยวแจ๊ดเนี่ยจะแปะแมปไว้ข้างใต้ให้นะคะว่าแมปไหนนะวันนี้พวกเราไปละเจอกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบาย